เท่ง เจอถึงเรียกมึงก็ว่าเบอร์เดียว หมายว่ามึงนั้นยังลูกกี่คน ไซ ไม่ กูถามนี่ ลูกลุยกู ของมึงอะ กูก็ยังหูเสีย แต่ว่าของกูอัน ถึงอดอยากยากจนพันพรือๆ ก็ กูให้เรียนหนังสือเพ ลูกกูอันเรียนเพ พ่อ เออ แต่ลูกมึงอะ กูไม่ ไอ้ตัวไหนเรียนกูให้เรียน ไอ้ตัวไหนไม่เรียน ใจเบลอ ชีวิตมันใช่ชีวิตกู แล้วมันคิดเปรตๆ นะ อ๋อ ไม่จริงกันนะ เออ ที่ปล้ำมันเรียน มันไม่เรียน ปล้ำมันเสียเบี้ยไซอะ ช่างมัน ไอ้ตัวไหนเรียนกูส่ง ไอ้ตัวไหนไม่เรียนกูไม่ว่าอะไร ออกมาแลวัวแลควาย ตัดหยูกตัดหยาก เพราะชีวิตคนมันไม่แน่นู่นเออ เชื่อกูตะ เออ กูอีคร้านปล้นลูกไว้ให้เพื่อน ปล้นลูกไว้ให้เพื่อน อ๋อ แล้วไม่จริงกันเนี่ย ไม่กันเนี่ย คนๆ ก็พอเกิดลูกดูแลอย่างดี ต้องฝากหมออย่างดี เกิดในโรงพยาบาลอย่างดี ให้กินนมป๋อง 800 มันก็เลยวันนั้น เข้าอนุบาลต้องเข้าโรงเรียนอย่างดี เรียนประถมมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยก็ว่ามันอย่างดีเป็นมาวันนั้น แล้วมึงสังเกตแล้วล่ะ เออ พอจบมหาวิทยาลัยแม่มึงขายหมูมั่ง ขายวัวมั่ง ขายนาจำนำนามั่ง เพื่อส่งลูกให้เรียน พอเรียนจบแล้ว ออกทำงาน 3 เดือน ใครโจ้เอาเสียแล้ว ใครเอา มันแต่งงาน ลูกชายก็ได้เมีย ลูกสาวก็ได้ผัว เนี่ยเรียกกูขี้คร้านนี่ปล้นลูกไว้ให้เพื่อนบ่ไรอะ เราว่าจะเลี้ยงอย่างดี ถ้าเป็นต้นไม้แบบว่าประคบประหงมอย่างดี พอเจริญเติบโต ทำท่าผลิดอกออกผล เหยียดผม เพื่อนเอาเสียแล้ว อ๋อ เออ จริงไม่จริงกันแต่แรก ไอ้อันโตก็ ฮะ มึงคิดอะไรปานนั้นแหละ กูไม่เกี่ยว หลางคนไม่เห็น ส่งให้ลูกเรียนไป สี่คนห้าคนส่งให้เรียน ทุกจุดก็ว่าขายจนสมบัติไม่เหลือว่าวันนั้นนะ ส่งให้ลูกเรียน พอเรียนจบแล้ว คนนู้นทำงานญี่ปุ่นนะ คนนู้นทำงานอเมริกา คนนู้นทำงานสวิตเซอร์แลนด์ คนนู้นทำงานกรุงเทพฯ คนนู้นทำงานระยอง ไอ้พ่อแม่ก็จะโม้ว่าลูกเขามาตัด <laughs> ทำงานดีๆ เพแล้ว อยู่ต่างประเทศโน่ ก็เวลาพ่อแม่ไม่บาย กูถามว่าใครได้ดูแล ใครได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ใครได้รุนพ่อแม่ไปหาหมอ แล้วก็ไอ้ตัวที่ไม่ได้เรียนเนี่ย ไอ้ตัวที่เก็บขี้ยางอยู่ข้างเรือน ไอ้ตัวนั้น <laughs> ไอ้วงเขา ไอ้พ่อแม่มันกินไอ้ตัวนั้นแหละ แล้วพ่อแม่ไม่ใช่แหลงถึงไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวเก็บขี้ยางอยู่ข้างเรือนนั่น พ่อแม่ไม่ใช่แหลงถึง เพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือ <laughs> แต่ว่าแล้วเวลาเจ็บกายไม่บายคู่ไอ้ตัวนั้นแหละ แต่ว่าเวลาแหลงถึงโด แหลงถึงตัวใหญ่อยู่อเมริกาโด แหลงถึงกับตัวอยู่ญี่ปุ่นโด เวลาเจ็บกายไม่บาย ไอ้ตัวเนี้ยแต่รุนไปหาหมออยู่ กลองกลอง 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 ปล้ำหุงข้าวไว้กินนู่นนี่นั่นมันเปีย เพราะมันไม่ได้เรียน <laughs> ก็อยู่บ้าน มึงก็แลปะนั้น แต่เวลาเจ็บกายไม่บาย ลางคนไม่เห็น ใส่รึงรัง ใส่ปาก ใส่มูก ตาย อันนี้ความจริง แต่ว่าแลกับหมอแหละ ต่ออีกสัก 3 วันก่อนตาหมอ พอดีไอ้ตัวอเมริกามันบินมายังไม่ถึงที อันนี้ ต่อไปสัก 2 วันก่อนตาหมอ พอดีไอ้ตัวญี่ปุ่นมันลางานไม่ได้ที ต่อสักวันก่อนตาหมอ พอดีไอ้ตัวที่อยู่กรุงเทพฯ มันหลบไม่หลบมาที อะไรประมาณนั้น อันไอ้ตัวไกลๆ เพอะ ไม่ใช่เอาเนี่ยมาแลนี่ มาถึงกับเผา พอลูกมากันครบแล้วก็ถอดสายก็บลึด เลยบลึด ตาย <laughs> ไอ้กูไอ้หลวงคนนี้ก็ภูมิใจนักหนา ไม่ใช่ได้หยอดน้ำหยอดข้าว ไม่ใช่เอาได้ช่วยเหลืออะไร เพราะมันเรียนสูงเกิน ไอ้ตัวไม่ได้เรียนเนี่ย ได้ช่วย เชื่อกูตะ ของกูไม่ ก็เรียนก็เรียน ไม่เรียนก็แล้ว บางทีเราได้พึ่งไอ้ตัวไม่ได้เรียน บางทีเราได้พึ่งไอ้ตัวกลางหลากนั่นนะ มันแลเกล็ดไม่ได้นี่ โลกเราอะ มันแลเกล็ดไม่ได้ มันไม่ใช่เหมือนไก่ ว่ามันดีมันชั่วมันเปลือ เรากำหนดไม่ได้ บางทีเราได้พึ่งไอ้ตัวกลางหลากนั่นนะ ไอ้ตัวเรียนเก่งกันมา ไปอยู่ต่างประเทศ หลบไม่ทัน พ่อมันตายกัน <laughs> อย่างนี้ ได้มาเผาวันสุดท้าย บางที อาจมึงกินแล้วปะนั้น มันไม่กูกรานบ้า เรียนก็เรียน ไม่เรียนก็แล้ว ใจมัน กูเตือน มันเรียนก็ได้มัน มันไม่เรียนก็ได้มัน เราเกิดมาแล้ว แลเท่าแต่แลได้ ใช่ไหม ไม่ใช่ยัดได้ คนไหนพึ่งได้พึ่งไม่ได้ เมื่อที่กูแหลงให้ฟัง น่าคิดเหมือนกัน แต่โอ้งนี่ อันลูกสาวกูตอนอยู่ ม.3 ก็เหมือนนะ อันเรียกว่าก็เบี้ยกูไปซื้อเสื้อ ใส่อะ มันบาปพอก็เบียร์ฮิตแต่หน่วยไปเสือเสื้อ พอดีนัดแควนไว้ใช้เสื้อตัวเดิมตุกตีตุกตีบัดตี โอ้ มึงว่าเปลือ ว่าพอไม่เบี้ยหรอกเออปนีแต่ลกใช้เสื้อตัวเดิมไปก่อนนะแต่ว่าเปลี่ยนแควนโอ้ <laughs> ร้อยเลยลงมึงนะเออ อันนี้หลงมึงก็เหลืองกูก็เหลืองแนวคิดไม่เหมือนคนเราใช่ไหม โต